ของแสบเราแต่ผูกมักครับมักไผ่หมักมันแต่ละคนหมักบกคือกันมันก็คือความสุขที่คนเขามีประสากันนั่นแหละครับ<ม>บางคนมีความสุขที่ได้กินอาหารลูๆแพงๆวิวหลักแสนหลักล้านแต่บางคนแค่ได้กินเขา่าฝีมืออีพออีแม่ได้กินเขาน้ำทงน้ำนาแนวกินเก่าๆที่อีพออีแม่พากกินมันก็สุขใจแล้วครับ สนทุนวิถีชีวิตที่แตกต่างกันมันก็เห็นในคนเฮาสุกไผ่สุขมันวากันบ่ได้เฮาถือเลียงมาจากแนวกินแบบใดเฮาก็มักอันนั้นบ่แปลกหรอกครับบ,บ่แปลกที่แนวกินบ้านเฮาซิซอนความทรงจําความผูกพันไวน้ในนั้นกินไปคิดหอดบ้านไปคิดพ่อสมัยแต่กี่แต่ก่อนคิดฮอดตอนออกไปหาไม่อยากมากินเฮาเคยผูกพันกับแนวกินอันใด ไปยู่ไก่บบได้กิน่นคือเกาเฮาก็อยากหววคืนกลับมาก,กินมันอีกแนวกินหลายอย่างมันไก่เป็นภาดแทนของไทยบ้านเฮาเลยก็ว่าได้ครับแค่เห็นเขาเนี้วสมตำลาบก้อยคางทางหรือแนวกินอีสานบ้านเฮายู่ตางทินเฮาก็คิดหอดบ้านแล้วแต่เสื้อบอรับมันบอแสบซำกับมาก,กินน้ำขอบครัวเฮา เขาบ่กเคยบอกว่าแนวกินบ้านเขาดีกว่าไทยอื่นแค่อยากบอกว่าสําหรับเขาแล้วแนวกินฝีมืออีพออีแม่แซ่บที่สุดสําหรับเขาเท่านั้นแม่ว่ามันอาจบริด้ทซ่บสาหรับคนอื่นก็ตามครับเขาปลูกพันธุ์กันมาคนละยางกินมาคนละแบบกินแบบไผแบบมันสุดท้ายเขาบ่กเคยหลงลืมแนวกินทินฐานบานเกิดได้จักเถื่อยิ่งนับมือยิ่งหวยหายิ่งถอยห่างไก่บ้านยิ่งคิดพอด ยิ่งอยากกินมันเป็นธรรมชาติของชีวิตจริงๆวิธีเดิมๆของไทยบ้านเฮาอยู่ง่ายกินง่ายติดดินกินตามมีตามเกิดหายงพ่อได้กินเพื่อนก็เห็ดสู่ลูกสู่หลานกินแต่แนวกินหลายอย่างกว่าสิหามาใดมันเมื่อยมันกเลยกลายเป็นความทรงจําพอเฮาได้กลับมากินก็มักสิคิดฮอดความเก่าข้าวหลังคิดฮอดคนที่เคยปอนเขาปอนน้ำคิดฮอดคนที่เคยห่วงพระเขา คิดทอดสุขคนที่เคยเลี่ยงดูครับเฮาบนิมักแนวกินซื่อๆดอกครับจริงๆแล้วปล่อยให้ร่างไกยหิวกินยั้งกระแซบเบิดแต่ที่เฮามักแนวกินบ้านเฮาเพราะความผูกพันความทรงจำและรสชาติที่เขาคุ้นเคยครับเขาแล่นหนีสิ่งเก่าๆเดิมๆได้ยากเพราะปานกันกับที่เฮากำลังหนีออกจากบ้าน เพื่อหาทางกลับบ้านนั่นแหละครับเฮาสินีไปไกลปานใดได้กินแนวกินมาหลายเมนูแล้วทั้งรู้ทั้งถึกแต่สุดท้ายเขายังมักแนวกินบ้านเฮาหมักความเป็นไทยบ้านเฮาอยู่คือเก่าครับออ สวรรค์บนดินพี่น้องจะคำกันนะ

สต่อ ແຕ່ວ່າຂາພີ່ນ້ອງເອີຍເມັດເທ กินน้่แน่เดี๋ยวน้่งที่เสียใจยอดพังอีห่มบะหมี่ยอดดอกพี่นออกกลางมันันมาหอดเมืองนอกแล้วกับกลางมันมีแต่ใบแก่ the guy